คอนเสิร์ตศิลปินคนโปรดของเราเป็นคนที่ร้องเพลงแล้วมีเสน่ห์มากๆ
ชีวิตเพื่อ
แพ้เขามาก นิลินดา พาเช็คอิน ณ lalala bar rangsit
อาจมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะสมโปรดใช้จักรยานในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะแต่งหน้าแล้วก็แต่งตัวเนี่ยไปคอนเสิร์ตศิลปินคนโปรดของเรา ตัวย่อซาร่าสโลล่าค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นการไปคอนเสิร์ตพี่ซาร่าครั้งแรก เพราะว่าตั้งปฏิญาณกับตัวเองไว้แล้วว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยจะต้องไปคอนเสิร์ตพี่ซาร่าให้ได้ แต่ น่าจะไม่ใช่ครั้งเดียวแล้วแหละ ซึ่งเราจะต้องเดินทางไปที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ แล้วก็ เราก็เริ่มแต่งหน้าตั้งแต่บ่าย 3ตอนนี้มาถึงเกือบแค่เกือบนะ เกือบครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวเราไปรอชมกันนะคะว่าลุคไปหาพี่ซาร่าวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไง ไปรอชมกันค่ะ อันนี้ให้ดูใกล้ๆก่อนนะคะ มาถึงครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวเราไปรอชมกันค่ะลุคไปเจอพี่ซาร่า ซึ่งเราจะมาเล่าก่อนนะคะว่าสาเหตุที่ปลื้มพี่ซาร่าให้เป็นแบบว่าศิลปินคนโปรดในดวงใจเลยเนี่ยก็คือว่าเขาเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบในความเสียงละมุนมาก แล้วก็ชอบในความเสียงเป็นเอกลักษณ์และเป็นคนที่ร้องเพลงแล้วมีเสน่ห์มากๆ ซึ่งเราเนี่ยก็เป็นศิลปินเราก็เป็นนักร้องเหมือนกันเนาะเฮ้าไม่รู้เหรอ นี่ผลงานเพลงของเรา แล้วก็นี่จ้ะ ซึ่งจะบอกว่าในฐานะที่เราเป็นศิลปินอะเรายกให้เขาอะเป็น my idol เลย จริงๆ นี่ไม่ได้โม้นะ วันนี้เราก็เลยไม่ได้ตื่นเต้นเท่าไหร่แค่แต่งหน้าตั้งแต่บ่าย 3อะไรอย่างนี้ ซึ่งจะบอกว่าวันนี้จะไปหาพี่ซาร่าด้วยลุคธรรมดาธรรมดาไม่ได้เราต้องเล่นใหญ่สักนิดนึง ระหว่างเขียนคิ้วไปก็จะเล่าให้ฟังนะจ๊ะว่าเราอะเห็นคลิปพี่เขาใช่ปะที่พี่เขาร้องเพลงอะแล้วเราแบบอุ้ยมันดีอะแกมันแบบมันละมุนทำให้เราแบบกลายเป็นคนที่แบบหลงรักซาร่าสโลล่าโดยอัตโนมัติเลย จริงๆนะ เดี๋ยวเรามารอชมกันนะจ๊ะว่าวันนี้เราจะไปหาพี่ซาร่าด้วยวิธีใด อะไรนะ เพลงนั้นมันชื่อเพลงอะไรล่ะ อะไรนะหากจะเป็นเส้นชัยฉันจะยอมวิ่งให้ตีนแต่จะยอมวิ่งให้ขาแล
หากว่าชีวิตนี้มีเธอเป็นเส้นชัยจะยอมวิ่งให้ตีนแตกจะยอมวิ่งให้ขาแลก
อย่าบอกใครว่าเป็นนักร้องให้เขา แต่ไม่ทันแล้วบอกไปแล้ว โอเค เราก็จะแต่งหน้าเดี๋ยวเราแต่งหน้าเสร็จแล้วเรามารอชมลุคไปหาพี่ซาร่าในวันนี้กันนะคะ ฉันไม่เคยต้องการให้ฉันอยู่ข้างเธอเรื่อยไปแค่เธอยิ้มก็เป็นรางวัลให้ฉันได้สุขหัวใจ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ลุกไปหาพี่ซาร่าเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวออกเดินทางกันแล้วนะคะ เป็นไงบ้างให้กี่คะแนนคอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวเราเจอกันค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเดินทางไปรังสิตยังไง ไปกันเลย รอบนี้เราไม่มีคนถ่ายให้นะคะ เราก็ต้องถือกล้องถ่ายเองและสภาพผมก็คือแบบ มาวินหน้าสู ไปเรียนเด้อโอเค เดี๋ยวเราไปรอดูกันนะคะ ว่าเราต้องขึ้นที่สถานีไหน แล้วก็ไปต่อที่ไหนอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวไปรอชมกันนะคะ
อย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please.
ค่ะ เอาใหม่ถือว่าไม่ได้พูด
เก็บอาการหน่อย เก็บอาการหน่อย
วันนี้นะคะ เราก็มาถึงที่ร้านอะไรนะ
ลาลาลา
ร้านลาลาลานะคะ อยู่ที่
รังสิต
รังสิตนะคะ ซึ่งเราเดินทางมาอย่าง ทุเลมาก
ทุลักทุเล
นั่งวินทุกรอบทั้งที่ไม่ค่อยนั่งวิน
อ่า
น้อยมาก มาอะไรนะ ขึ้น MRT ไปลงบางซื่อลงบางซื่อเสร็จ ขึ้นรถไฟสายสีแดง
โอเค
แล้วก็มาลงรังสิตต่อด้วยวินมาที่ร้าน
โอเค สู้ชีวิตเพื่อ
เพื่อพี่ซาร่า
君の虜になってしまえばきっとこの夏。
ไป
นี่ก็แต่งขึ้นมาตอนประมาณอยู่ที่ห้องนะครับ นี่ชื่อว่าตัวสำรองนะครับ
หนูหาเวทีไม่เจอเมื่อกี้
แรงมากเวทีเขาอยู่ทางนี้เนาะ
เพราะว่านี้จะเป็น
สวัสดีค่ะซาร่าซาโลล่านะคะ มองมุมไหนก็แพ้มากแพ้จริงๆเธอรู้ไหม คือใครมันจะทนไหวขออย่าแก้แพ้ให้ฉันที แค่ยิ้มก็ใจละลาย
หนูจะคอย support อยู่ตรงนี้แล้วรอดูความสำเร็จของพี่นะคะ ขอบคุณนะคะที่ทำให้โลกนี้สดใส ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ